เอาละครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นข่าวสั้นๆนะครับ อัปเดตเกี่ยวกับวงการอนิเมะสายหลักกันบ้างนะครับ นั่นก็คือ มหาเวทผนึกมารนะครับ หรือ jujutsu kaisen นะฮะ jujutsu kaisen ประกาศทำอนิเมะ Season 2นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราไปดูที่ตรงทาง Official ก็ได้นะครับ มีการประกาศออกมาแค่ว่า Season 2นะครับ จะทำภายในปี 2023 แล้วก็เท่านั้นนะครับ ส่วนที่ว่าจะมาในช่วงฤดูหนาว 2023 นี่ใจเย็นนะครับ ยังไม่มีในส่วนเนื้อหาจริงๆของทาง Official ยังไม่ได้บอกว่าจะมีหน้าหนาวหรืออะไรนะครับ มีแค่ ปล่อยภาพอันนี้ออกมา ซึ่งเป็นภาพที่อาจารย์ akutami gege เนี่ยแกวาดเป็น fan art มาเฉยๆนะครับ บางคนอาจจะแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ Season 2นี่จะยาวไปจนเลยภาคชิบูย่าเลยไหม อันนี้ไม่รู้นะครับ เพราะยังไม่มีการปล่อย PV หรือปล่อยอะไรออกมาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามต่อไป ซึ่ง คนที่จะมาทีมที่จะมารับหน้าที่ก็แน่นอนนะเป็นทีมคุณภาพเหมือนเดิมอย่าง MAP นะครับ แต่นั้น ท่านหน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาว 2023 นี่คือ ช่วงต้นปีนี่ผมว่ามันไวไปหน่อย <laughs> เดี๋ยวทีมแม่เป้า <laughs> มึงดูหน้าพวกกูด้วยตอนนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอ้ย งานเขาชุกขนาดนั้นด้วยแล้วโหงานแต่ละอันนี่ก็อนิเมะฟอร์มยักษ์นี่มัน จะทำงานกันแบบล้มประดาตายขนาดนั้นเลยผมว่า มันอาจจะไม่ได้มีเหตุจำเป็นให้จะต้องรีบเข็น Season 2ออกมาขนาดนั้นก็ได้แต่ เขาประกาศไว้แบบหว่านแหไว้ก่อนว่าภายในปี 2023 เนี่ย อันนี้ก็น่าจะเริ่มลงมือ ทำกันอะไรเงี้ย มีการประกาศสร้าง ขอบตาคล้ำหมดแล้วโอ้ใจเย็น ทีนี้เนี่ยเราก็เลยขอพูดแบบรวบยอดเลยเพราะว่าเผื่อใครยังไม่ทราบข่าว แล้วก็เชื่อว่ามีคนทราบข่าวค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ ในส่วนของมหาเวทผนึกมารซีโร่คนดังนะครับหรือ The Movie นะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยฉายไปกันเรียบร้อยประเทศนู้นประเทศนี้ก็จ่อคิวฉายแต่ทำไมบ้านเรายังเงียบอยู่ ต้องบอกว่า jujutsu kaisen เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะที่เป็นการ์ตูนที่ทำเงินมากๆ แล้วก็ในด้านของวงการมังงะเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย เขายืนตำแหน่งแชมป์ในปีก่อนนะฮะในเรื่องของยอดขายคือมันเป็นการ์ตูนที่มาแรงสุดๆไปเลย ดังนั้นเนี่ย ตัวอนิเมะเนี่ยเขาก็ ชูคอไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวอนิเมะนี่ก็คุณภาพดียอดเยี่ยมได้รับความนิยมอะไรอย่างงี้ครับราคาของ The Movie เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากๆ สูงแบบโคตรพ่อโคตรแม่กันเลยทีเดียวบาทนี้ ดังนั้นเนี่ยฮะ ในบ้านเราเนี่ย มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะซบเซาในการที่คนไปดูอนิเมะในโรงภาพยนตร์นะครับ จะด้วย การเสี่ยงโควิดหรือว่าคนอาจจะไม่ค่อย สะดวกไปดูในโรงกันเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยทำให้การ์ตูนที่ฉายในโรงภาพยนตร์ที่ผ่านๆมาทำรายได้น้อยมาก <laughs> My Hero <laughs> และ ส่วนกินทามะนี่ต้องรอลุ้นดูนะฮะ แต่อย่างฟอร์มยักษ์ไม่แพ้กันอย่าง My Hero นะฮะ The Movie ที่ผ่านมาเนี่ย ทำรายได้ไปแค่ไม่กี่ล้านเท่านั้นเองอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะซื้อลิขสิทธิ์มาฉายเริ่ม คิดหนักแล้ว เพราะว่า LC เรื่องนี้เนี่ยแม่งสูงขนาดที่ว่าคุณซื้อ การ์ตูนดังๆมาฉายได้หลายเรื่องมากเพื่อจะแลกกับเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวดังนั้นเนี่ยถ้าแม่งไม่ได้ทำเงินขนาดใหญ่บะในบ้านเราที่เป็นร้อยล้านเนี่ย ยากเหมือนกันนะครับ ในมุมมองคนนำเข้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้โหฉันนี่คงใจสปอร์ตน่าดูถ้าจะเอาเงินไปโยนทิ้งน้ำในหลักหลายล้านเนี่ยเราก็เข้าใจนะครับในด้านของคนทำงานอะไรอย่างนี้ ดังนั้นผมรอดูในอนาคตอันใกล้เนี่ยถ้ามีค่ายไหนเนี่ยเขาซื้อ มหาเวทผนึกมาร The Movie มาเข้าฉายในประเทศเราในช่วงเนี้ยผมก็พร้อมที่จะไปอุดหนุนนะครับเพราะว่าเขาใจป้ำมากเขาใจป๋ามากจริงๆคือ เปอร์เซ็นต์ขาดทุนแม่งเกิน 90% เนี่ยเอาจริงๆคุณดูอย่างรายได้ <laughs> My Hero มันน่าตกใจมากกระแสแรงนะครับ My Hero กระแสแรงตอนรอบพิเศษนี่แฟนๆแห่ซื้อกันแบบตั๋วบัตรหมดในกันรวดเดียวแต่ตอนรอบฉายทั่วประเทศนี่แหละครับของจริงนะครับ ไม่ถึง10ล้าน <laughs> ผมก็เลยแบบ แล้วคุณคิดดูมหาเวทผนึกมาร The Movie เนี่ย มันน่าเป็นห่วงในเรื่องของนี่แหละความซบเซาด้วยเพราะว่าบางคนก็ไม่กล้าออกหรืออะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่จะขาดทุนมันสูงดังนั้นเนี่ยคงต้องรอดูต่อไปแต่คิดว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีหลายค่ายที่ตอนนี้เขาก็น่าจะกำลังดีลกันอยู่นะครับเรามาดูว่าใครจะใจป้ำเราก็รอดูอย่างใจจดใจจ่อนะครับรอติดตามผลงานรอซื้อตั๋วไปดูแล้วกัน อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าเป็นแฟนมหาเวทผนึกมารตัวยงถึงขั้นแบบยังไงก็ต้องไปดูในโรงให้ได้คือมันอยากดูแหละแต่ก็ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงไปดูในโรงอะไรมากนะครับเพราะเด็กไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงไปดูในโรงอะไรมากเดี๋ยวจะกลายเป็นไปดูในโรงแทนแต่พอเห็นเขาแบบเขาใจถึงจริงๆว่ะ เราก็อยากจะซื้อตั๋วอุดหนุนอะไรเงี้ยครับเป็นอีกหนึ่งแรงใจแล้วกันฮะ ช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมอนิเมะในบ้านเราในช่วงนี้ ก็ดังนั้น ใครที่บ่นในโซเชียลเยอะอะไรเงี้ยว่าเมื่อไหร่มันจะมาที่ทำไมมันเงียบจังมันเงียบจังอยากให้รู้ไว้ว่าสาเหตุเนี่ยมันมีครับก็คือค่า LC เรื่องนี้เขาแพงไปหน่อยนะครับ ส่วนอันนี้การคาดเดานะครับไม่ได้อันนี้เป็นการต่ออันนี้หมายถึงว่าไอ้เรื่องแพงน่ะใช่ของจริงแต่ว่าต่อไปนี้จะเป็นการคาดเดาผมนะฮะว่าอันนี้อาจจะต้องไปดีลกับโทโฮโดยตรงมั้งฮะก็เลยแบบว่าชูคอไปหน่อย อย่างไอ้เรื่องก่อนนู้นก่อนนี้เขายังมีแบบ ตัวที่แบบไปดีลผ่านอีกเจ้านู้นเจ้านี้อะไรมาอันนี้ผมก็ไม่ทราบอันนี้เราก็เลยแบบเดาเล่น แต่ณตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่แบบมีการเจรจากันอยู่แต่ไม่รู้ว่าค่ายไหนจะลงทุนมา ส่วนซีซั่น2นี่ก็ รอดูนะครับภายในปี 2023 นะครับ ยังไม่มีการระบุออกมาว่าเป็นฤดูหนาวแต่ว่าแหล่งข่าวของฝรั่งที่ก๊อปไปจาก Official อีกทีไม่รู้เขานึกยังไงเหมือนกันเขาถึงไปลงว่าเป็นฤดูหนาวหรือเขารีบสร้างแรงไฮอย่างเงี้ยเหรอแบบว่าเฮ้ยมันเสร็จทันภายในสิ้นปีอยู่แล้วเร็วสุดนี่ธันวาปีนี้นี่คือมาเลยเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวงาน <laughs> แล้วมันเป็นอนิเมะซีซั่นด้วยนะถ้า The Movie นี่ยังพอเข้าใจว่าสามารถเผาแบบ World Hero Mission ได้ของ My Hero นี่อันนั้นขนาด Studio Bones นี่งานเนี้ยบงานดีมากๆอย่างในโจเซ่ที่เราเห็นเนี่ยใน World Hero Mission ยังต้องเผาเยอะเลยเพราะว่าแม่งรีบเหลือเกิน อาจารย์บอกทำ The Movie ภาคสุดท้ายคือภาคที่แล้วจู่ๆประกาศทำไอ้สามทหารเสือทีมาเก็ตเทียก่อนแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแม่งฉายแล้วเหรอโอ้โหน่ะงานรีบ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันเป็นทำเป็นแบบ ซีรีส์เนี่ยผมว่ามันต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกัน เป็นเรื่องที่มีคนเข้าใจผิดเยอะเหมือนกันครับว่าการทำอนิเมะซีรีส์คือทำอย่างสมมุติว่าฉายสัปดาห์ละตอนคือทำชนสัปดาห์ชนสัปดาห์มันไม่มีอนิเมะเรื่องไหนบนโลกทำแบบนั้นนะครับ แม้แต่ ถ้าเป็นแฟนๆวันพีซที่ผ่านเข้ามาดูในนี้แล้วเป็นคนที่มีความคิดว่าอนิเมะวันพีซมันเป็นซีรีส์ยาวแล้วมันทำสัปดาห์ชนสัปดาห์นี่ไม่ใช่นะครับ อย่างน้อยเนี่ยมีเวลาทำออกมาเป็นหนึ่งกระจุกเนี่ยเขามีเวลาหลายเดือนอยู่มันอาจจะไม่มากนะเป็นระยะเวลาหลายเดือนแต่ก็ไม่ใช่สัปดาห์ชนสัปดาห์อยู่แล้วนะครับ ไอ้ที่ว่าเป็นซีรีส์ยาวนั่นคือสัญญาของการ์ตูน กับทางค่ายอนิเมะแล้วก็สถานีโทรทัศน์เฉยๆนะฮะเขาไม่ได้มานั่งปั่นกันเนี่ยถ้านั่งปั่นสัปดาห์ชนสัปดาห์เนี่ยมันถือว่าทำโคตรจะไม่มืออาชีพเลยนะแล้วถ้าเกิดอุบิเหตุอะไร หลายๆอย่างทำให้อนิเมะมึงฉายในสัปดาห์นั้นไม่ได้มึงเสียหายหลาย หลายสิบล้านนะมันไม่คุ้มกันดังนั้นเนี่ยกว่าอนิเมะมันจะมาให้เราดูได้เนี่ยเขาทำเสร็จกันไปหลายเดือนแล้วครับ หลายเดือนนี่อาจจะไม่ได้ว่าครึ่งปีหรืออะไรนะครับประมาณ 2-3 เดือนถ้าอย่างลวกๆนะครับแต่ถ้าอย่างแบบเดือน2เดือนนี่คือมึงลวกไปแล้วมึงไม่ใช่แล้วถ้าอย่างนี้ถ้างั้นคือไม่ใช่นะครับเพราะมันจะต้องมีขั้นตอนการตรวจสอบการอะไร มากกว่านั้นอีก อย่างอันนี้ก็เหมือนกันผมรู้สึกว่าถ้าจะพามาให้ทันภายในเดือนธันวานี่ ก็ถือว่าเร็วไปนะ กับอนิเมะระดับนี้เลยนะเพราะว่าเป็นอนิเมะที่ ผมเรียกว่าเป็นฟอร์มยักษ์เลยนะสำหรับมหาเวทผนึกมารเนี่ยถ้าเราดูจากคุณภาพงานในซีซั่นแรกเนี่ยดังนั้นเนี่ยคิดว่าน่าต้องใช้เวลาเยอะกว่านั้น แต่ก็เยอะกว่ากันไม่มากนะคงไม่เกิน2023เพราะเขาจะมีแบบ กำหนด goal คร่าวๆของเขาไว้แล้วอ่ะว่าแบบว่าพร้อมจะ on air ในช่วงอะไรต้องดีลกับทางสถานีโทรทัศน์ไว้แล้วอันนี้ก็เป็นข่าวสั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกต่อจากนี้นะฮะ